สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วไหนไม่
ค่ะ
อ๋อไม่เน็บเหน็บไว้โอ้สวัสดีครับเดี๋ยวนะ
สวัสดีค่ะชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านค่ะวันนี้นะคะพี่ขวัญกับน้องหนึ่งตองหนึ่งนะคะ ทำไม ต้องเป็นแนวนี้ เพราะอะไรรู้ไหมคะท่านผู้ชมคะมีลูกค้าเรียกร้องเราค่ะน้องหนึ่งอันนี้นะคะ Volks Caravelle นะคะปีศูนย์แปดวันนี้เอาราคาพิเศษถูกกว่าในท้องตลาดสี่แสนค่ะห้าหมื่นเก้าพันบาทอ่ะ
นะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทกับตู้ Volks Caravelle ปี สองพันแปด
น้องหนึ่งคะ
ครับ
สีก็สวยแล้ว
ครับผม
เครื่องดีเซล
เครื่องดีเซล
นะคะ
นี่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ สำหรับนะครับ ใครนะครับที่ขับตู้โฟล์คเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าเวลาจอด <laughs> จอดเติมน้ำมันนะ
เติมน้ำมัน
ตู้โฟล์คก็ทำมาแบบนี้นะครับ ไม่ว่ารุ่นใหม่ก็ยังเป็นแบบนี้ จอดเสร็จปุ๊บต้องเปิดประตูนะครับ ให้เด็กปั๊มเปิด
อือฮึ
ถ้าไม่เปิดประตูนะครับมันเติมไม่ได้ ตู้โฟล์คปีสิบสามก็ยังเป็นแบบนี้ สิบสี่ สิบห้าก็เป็น
รู้ไหมน้องหนึ่งว่าทำไม เขา safety ให้คนลงจากรถ
มันปก ใช่ ถูกต้อง
ค่ะดูสิคะไม่ว่าจะเป็นเหลี่ยมเอ่ยนะคะโครงสร้างตัวรถเอ่ยไม่มีบุบสลายนะคะ
ใช่ครับ
สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันบาทไม่ได้รถมีตำหนิเลยนะคะ
ครับ
สวยใสใสกิ๊กกิ๊กเลยค่ะน้องหนึ่งสวยใสกิ๊กกิ๊กเลยนะคะ
มานะครับ เห็นไหมครับ ประตูไฟฟ้าด้วย
ไฮโซเกิน
นะนี่นะครับ เบาะสีดำนะครับ เบาะใหญ่ๆ
ขออนุญาต
นั่งแล้วต้องสบายครับพี่ขวัญครับ
สบายจริงค่ะน้องหนึ่ง
นั่งแล้วต้องสบายครับ
เอ้ยน้องหนึ่งค่ะ เบาะวีนะแต่แอร์แอร์ได้สามตอนเลยนะ
ใช่ครับ ตัวนี้แอร์น่าจะไปทำเพิ่มมา
ตั้งเพิ่มนะคะ
นะ
อันนี้สั่งตู้แอร์เพิ่มแน่นอนถ้าแอร์อย่างนี้นะแล้วก็ดูสิน้องหนึ่งนี้มีทีวี
ใช่ครับ ใช่
ใช้ได้ไหมใช้ได้ไหมเพิ่งซื้อมานะคะอันนี้
ใช่ครับ ใช้ได้ใช้ได้ครับ
ใช้ได้แน่นอนนะคะชุดเครื่องเสียง
อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเราจะเซตให้
อันนี้เป็นระบบ VIP นะ
ใช่ นี่นะครับ
เอง นะคะมันมัน
ทรีดีไอ แปลว่าดีเซล
ดูนะคะมีซันรูฟด้วยนะคะทุกอย่างครบนะคะคันนี้ไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะ
นะ ดูนะครับ ดูเบาะนะครับ ดูเบาะตึงเปรี้ยนะครับ
เดี๋ยวจะเปิดหน้าข้างหน้าให้ดูนะคะแต่ตอนนี้ซูมให้ดูภายในอยู่ซูมให้ดูคอนโซลอยู่ตรงคนขับอยู่นะคะคันนี้คุณสามารถขับต่อได้เลยค่ะน้องหนึ่ง
ใช่
ให้ให้รีวิวด้านในอีกรอบหนึ่งไหมอ่ะอีกนิดนึงดีกว่านะคะให้ท่านผู้ชมดูด้านในนะคะ
มาครับอีกนิดนึง นี่นะครับเบาะ
คุณคุณหลินปิงดูได้นะคะ
เบาะนะครับ สีดำนะครับแล้วก็มีคอนโซลนะครับ
นะคะ ดูกันก่อนนะคะ
ตัวกั้นนะครับ ทุกอย่างนะครับ รถพร้อมๆนะครับสวยๆเลื่อนได้เลื่อนได้ครับ
เบาะนี้เลื่อนได้นะคะเป็นรางนะคะเป็นรางเลื่อนนะคะ เป็นรางเลื่อนนะคะ ทุกอย่างใช้งานได้นะคะ ด้านหน้าก็สะอาดสะอ้านนะคะ แต่ที่แน่ๆคันนี้คุ้มที่แอร์ด้วยนะ
ใช่ครับ
นะคะ ติดตั้งเบาะนวดใช้ได้นะคะคันนี้เป็นเบาะนวดนะ อ่า เป็นเบาะนวดไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เป็นเบาะนวดไฟฟ้าคู่หน้านะคะ
นั่งสบายแน่นอนครับ
นั่งสบายนะคะ
เห็นไหมครับ
เนี่ยค่ะเป็นเบาะนวดนะคะ ท่านผู้ชมคะ เฉพาะคู่นี้ก็เกือบแสนนะจ๊ะ
ครับ
คู่นี้เกือบแสนนะคะ เบาะนวดไฟฟ้าคู่หน้าเนี้ย พี่บอกไว้ก่อนนะคะ ซึ่งถ้าสั่งออเดอร์ป้ายแดงลงก็เป็นแสนนะคะ เบาะคู่นี้นะ
วันนี้ผมนะครับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้กับน้องตองหนึ่งนะครับต้องขอจากกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ กับราคานี้เลย